ทำไมไม่เลี้ยงไว้กินเอง
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับไก่พวกนั้นวะทำไมมันตายอย่างนั้นน่ะ
อ้าวนี่มึงยังไม่รู้ข่าวเหรอเขาบอกว่าบ้านไหนที่เลี้ยงไก่อ่ะให้ระวังไก่ไว้
อ้าวงั้นเหรอบ้านกูก็เลี้ยงไก่นะแต่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่
กูก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะเกิดขึ้นกับมึงไหมอ่ะแต่ก็ระวังไว้ก่อนเถอะแล้วก็มีคนบอกมาว่าสาเหตุที่ไก่ตายเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของปอบ
โอ้โหเรื่องปอบกูไม่เชื่อหรอกเรื่องพวกเนี้ยแม่งไร้สาระ
เฮ้ยแต่มึงก็อย่าได้ใจไปนะไม่แน่คืนนี้อาจจะเป็นที่บ้านมึงก็ได้
ฮะโธ่เรื่องพวกเนี้ยกูไม่เชื่อหรอกงั้นคืนเนี้ยกูจะรอดูเลยว่ามันจะมาหรือไม่ถ้าไม่มาคือแม่งไม่มีจริงเว้ย
งั้นคืนนี้กูไปดูด้วยแล้วกันจะได้พิสูจน์เลย
โอเคเจอกันเย็นนี้บ้านกู แมว
อืม
อื ม นี่กูกับมึงออกมาดูหลายรอบแล้วนะแม่งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
เออก็จริงของมึงนะหรือว่าปอบแม่งไม่มีจริงวะ เฮ้ยนั่นมันเสียงไก่ดิ
อะไรกัดมันวะ
นี่มึงเห็นแบบกูใช่ไหมกูบอกแล้วว่าปอบเอาหายไปไหนแล้ววะ
อืมมึงมึง เฮ้ยมึงแดกไก่กูทำไมทำไมกูกินไก่มึงแล้วมันทำไมฮะอืมกินไก่กูแล้วมันทำไม แล้วมันทำไมเฮ้ย มึงถามว่าทำไมงั้นเหรอตะกี้อ่ะก็มันเป็นไก่ของกูไง
ก็ไม่เห็นแปลกเลยปอบก็ต้องกินไก่สดๆสิ
กินไก่สดๆอ่ะกูไม่ว่าแต่มึงแดกไก่กูทีหลังมึงก็เลี้ยงแดกเองไปเลยสิไก่เนี่ยไม่ต้องขโมยกินมึงบ้าเปล่าคนเป็นปอบแม่งโง่ทุกคนเลยเหรอวะ
นี่กูเป็นปอบนะมึงกลัวกูหน่อยเหอะ
โอ้โหมึงให้กูกลัวมึงเหรอเดี๋ยวกูจะด่าให้เสียปอบเลยอีสัตว์
นี่ฉันไม่กินไก่เธอแล้วก็ได้ปล่อยฉันไปเถอะ
กูไม่ปล่อยมึงไปง่ายๆหรอกมึงแดกไก่กูไปหนึ่งตัวมึงจ่ายกูมาเลยหนึ่งแสน
เอ้าบ้าหรือเปล่าไก่ที่ไหนตัวหนึ่งแสน
ไก่บ้านกูนี่แหละมึงจ่ายมาเลยหนึ่งแสนมึงจ่ายมาให้ได้
ตอนนี้ฉันยังไม่มีตังค์ฉันขอโอกาสได้ไหมอ่ะ
ได้กูจะให้โอกาสมึงถ้ามึงไม่จ่ายกูนะกูจะบอกว่ามึงเป็นปอบแล้วคนก็จะฆ่ามึง
เอาอีนี่น่ากลัวกว่ากูอีกเฮ้ยมันไม่กลัวปอบเลยเหรอวะแล้วมันคุยอะไรกับปอบเนี่ยค่อยไปถามมันอีกทีหนึ่งแล้วกัน นี่มึงรู้ไหมตลาดบ้านเราเนี่ยมีแม่ค้าขายไก่คนใหม่แม่งโคตรสวยเลยเว้ย
อ๋อมีคนมาขายไก่ใหม่ด้วยเหรอเออกูกูก็ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเนี่ย
เออแต่ว่าปอบที่มึงจับได้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแม่งไม่รู้หายไปไหนแล้วนะ
เออกูก็ไม่รู้แม่งหายไปไหนแต่เราขอขอบคุณการโดเนทจากคุณเมธาวินีอ่านชื่อถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ก็ขอบคุณครับ